โอเอซิสค่ะ <laughs> ชื่อบ้านหลังนี้น้องพลตั้ง โอเอซิส เพราะมีต้นไม้ ที่จริงต้องต่อท้ายด้วย Home Sweet Home ป๊าป๊าเขาเรียก Home Home Sweet Home ตอนนี้ เวลานี้รอ น้องพลกลับจากทำงาน แล้วก็น้องพลจะเรียกแกร็บให้ไปส่งน้องกายไปโรงพยาบาล ไปตัดหูด วันก่อนหมอ หมอสันไม่อยู่ ไปทำเรื่องไว้ ทำประวัติไว้ วันนี้ก็ไปพบหมอค่ะ วันนี้มีแดดค่ะ <laughs> ถ้าพ่อน้องกายกลับมาว่าจะให้เขาขายของอยู่ที่บ้าน อาหาร อาหารฝรั่ง ลูกถนัดไปทางอาหารฝรั่ง แก่แล้ว ลูกก็จะห้าสิบแล้วนะเนี่ย แม่จะ แม่จะเจ็ดสิบ กุมภา ลูกจะห้าสิบ เอ่อ มกรา อืม ยี่สิบสี่ มกราวันเกิดลูกคนโต สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมานี่ วันเกิดคนเล็ก <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ ยังไม่เห็นหน้านางเอกของช่องเลย <laughs> เห็นหน้านางเอกของช่องก่อนนะคะ อุ๊ย เวียนหัว สวัสดีค่ะ